โอ้ เฮ้ย เขิน
ถามถามพี่โฟร์ทรู้สึกไงบ้างได้วันวันนี้ได้เจอน้องเนยแล้วตัวจริง
ดีใจครับอย่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรกที่เป็นตัวเป็นๆแล้วก็ร่วมงานกันแบบว่าเป็นทางการครั้งแรกครับ ก็ดีใจมากนะครับน้องเนยที่ได้ร่วมงานร่วมงานกันนะครับผมดีใจไหมครับผม
เออน้องเนยบอกว่าเราใจดีมาก
อ๋อ ใจดีเหรอครับ อ๋อพี่แปลออกเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ออก
เอองั้นคุยเรื่อยๆผมแปลออกเหมือนกัน
น้องเนยน่ารักไหมคะ
ครับผม น่ารักน่ารักครับผม
เต้นเก่งไหมคะ
เต้นเก่งมากเลย เมื่อกี้เต้นเพลงอ่า Rockstar
เออ
ขยับไปใกล้เหรอครับ คือจะเขินนะเอานะ อ่าโอเคขยับไปใกล้ๆหน่อยขยับไปใกล้ได้ไหม โอเค อุ้ยอย่ามามองอย่างนี้
เอาคุณเขินเหรอคะคุณโฟร์ทเขินน้อง
เขินตายแล้ว
เออ
อย่าเอ้ยอย่า โอ้ครับผมสวัสดีครับ
โฟร์ทอันนี้น้องเนยเป็นเจ้าหญิง
เขิน
เอ็ม ดิสทริค เลยนะคะรู้สึกไง
ใช่ครับผม
เออ
บ้าง
ครับผมก็เนื่องด้วยเป็นเจ้าชายตึก จี เอ็ม ที วี นะครับผม
อ่า
เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับผมก็ดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเนยครับก็ติดตามผลงานนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลยเมื่อกี้ก็เต้นแบบผมเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการตรงต้นคริสต์มาสเลยครับ
อ่ะอนาคตอยากน้องก็มีซิงเกิลด้วยอยากจะโชว์ด้วยกันไหมคะ
เออ
ชวนไปชวนโฟร์ทไป feat ได้นะครับน้องเนยนะ อะไรครับ ใช่ใช่เราเดี๋ยว feat กัน featuring กัน
เออ
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหมถ้าแบบว่า
อ๋อ
ให้พี่โฟร์ทไปเล่นเอ็ม
ได้ไหมคะ
วีร้องเพลงด้วยได้ไหม ได้เลยเนาะ
ได้เลย
อ่าพี่โฟร์ทต้องล็อกคิวแล้วแหละ
อ๋อคือได้แล้วเหรอครับ
ล็อก เดี๋ยวน้องบอกว่าได้เลย
อ๋อเขาพี่เขาบอกว่าได้เหรอ อ๋อได้เลย
น้องเขิน
คือถ้าน้องยินดีผมก็ยินดีเหมือนกันครับผมอ่า
เออ
ค่ะ
โฟร์ทเนย
อ๋อโฟร์ทกับน้องเนยใช่ไหมใช่ครับก็ฝากมัมหมีกับอ่าพ่อหมีน้องเนยด้วยนะครับแอบได้ยินมาว่าเขาเรียกแฟนคลับอย่างนี้ครับก็ฝาก
อ่ะ
ฝากโฟร์ทณัฐวรรธน์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไป featuring ด้วย อย่ามองด้วยมันไม่เขิน เต้อย่ามองเขาเต้อย่ามองเขาเยอะเขาเขินเออ
อ่ะขอสาม act หน้ากล้องเลยค่ะ
เออเออเอออาถ่าย
หนึ่งสองสามนะคะ
หนึ่งสองสาม
เย่หนึ่งเออ
ไปอีก
สองเปลี่ยนท่า
เออ ท่าประจำตัวของเราให้พี่โฟร์ทหน่อยลูกอ่ะยังไงอ่ะสอน
ท่าอะไรครับ
นี่
เอออย่างนี้อ่ะอย่างนี้ สองนิ้วสองนิ้วป่ะสองนิ้วสองนิ้ว
อ๋อ วาย ทู เค
อ่ะอ่ะเออ เออ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยยังไงยังไง
กดกดกด อันนี้กด
อ๋อ
เออเออ
อย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะมีท่าจดด้วยนะท่าจด
น่ารักอะ
จดชื่อ
ถ้าจะทำไมจดชื่ออะ
ถ้าดื้อทำยังไงถ้าดื้อทำยังไงถ้าดื้อจดชื่อ นี่ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เออ
อ่า
โอเค
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเนยค่ะ
ขอบคุณน้องเนยนะ
น้องเนยไปพักก่อน
อ่ะน้องเนยไปลง
เนยเนยเนย
ใช่ครับ
ด้านนี้หน่อยนะครับคู่กันหน่อยคู่กันหน่อย ทำอะไร ระวังไหมลูกระวังไหม
โดนตก
โดนโต
โดนตก
อาการคุณหูแดงนะคะ
ครับผู้แดงครับ
ก็โดนตกน้องวันนี้มางานด้วย
เออ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ครับผมก็ดีใจครับได้มาเฉลิมฉลอง Anniversary ครับครบหนึ่งปีครับ เอ็ม District ครับผม
ค่ะมาโชว์ด้วย
ใช่ครับได้ร่วมโชว์กับพี่โตครับแล้วก็วงของพี่โตครับแล้วก็มีน้องเนยด้วย
ตื่นเต้นไหมวันนี้โอ้โหทั้งพี่โตทั้งน้องเนยเลย
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากแล้วคนเยอะมากครับทั้งแฟนคลับน้องเนยแฟนคลับพี่โตแฟนคลับผมอะไรเงี้ยมากันเยอะมากครับก็ดีใจดีใจที่มากันครับก็งานก็สนุกดี
เออ
อะไรครับ น่ารักมากน้องเนยน่ารักมากครับผม
ได้ได้มาใกล้ชิดเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมได้มาใกล้ชิดเหรอรู้สึกว่า เออน่ารักน่ารักก็สมแล้วที่แฟนคลับเขาเยอะมากเลยครับก็เห็นความน่ารักเห็นเสน่ห์ของอ่าน้องเนยครับที่เวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเออเขาก็จะเขาก็จะขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีน่ารักดี
เออ
เอ็นดูน้องไหมเอ็นดูน้องไหม
เอ็นดูน้องไหม
เอ็นดูน้อง
ครับครับน่ารักน่ารักดีครับ
ได้มีการพูดคุยกันไหม
พูดคุยก็ผม <laughs> ก็คุยรู้เรื่องอยู่นะเออเท่าที่เท่าที่เห็นก็คุยรู้เรื่องอยู่
<laughs> จริงเหรอ
ใช่คือคือพยายามแปลอยู่เออ
เออ จริงๆเราดูท่าทางน้องออกเลยว่าน้องกำลังจะสื่อสารอะไรกับเรา
ออกเลยออกเลยครับผม
อย่างเช่นยังไงบ้าง
ถ้าเขาดีใจเขาจะแบบ
เออ
ถ้าเขาเขินเขาก็จะเอียงตัวอย่างนี้
เออ
ถ้าโกรธโกรธโกรธ
ถ้าโกรธเขาจะฮึเอออย่างงี้ <laughs> ใช่
อ่าค่ะแต่พูดถึงงานนิดนึงก็เชิญชวนคนมาเฉลิมฉลองได้เนาะ
ครับผมก็เชิญชวนนะครับทุกคนนะครับมาเฉลิมฉลองนะครับผมมาช้อปปิ้งมาใช้กินใช้จ่ายนะครับที่ M District นะครับไม่ว่าจะเป็น M Quartier M Sphere หรือว่า Emporium นะครับก็เชิญชวนทุกคนครับมาได้ครับมีส่วนลดอะไรเต็มด้วยเห็นได้ยินครับ
แต่วันนี้โฟร์ทคิ้วเป็นอะไรอะลูกเป็นแบบ
ติดเพจเหรอ
อวกาศ
นะครับ
วันนี้มาตีมอะไร
ใช่มาเต็มแบบว่า นักบินอวกาศ
เออ
อ่า
อ๋อนักบินจะแต่งอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ไม่เอาไม่ใช่ไม่เป็นไฟต้นคริสต์มาส
เออ
วันนี้เป็นไฟต้นคริสต์มาส
คือตอนนี้พวกพี่แสบตากันหมดแล้ว
เพราะมันวิบวับเธอ
อ่าใช่ วิบวับทั้งตัวทั้งหน้าเลย
เออ
อ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยเนาะ
เออเพิ่งปล่อยไพลอตไป
ใช่ครับก็แอบไปดู feedback กระแสตอบรับมาครับก็รู้สึกว่าเออก็คนให้ความสนใจครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าความเชื่อกับความรักอะไรเงี้ยใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เออ ศาสนา
ยากไหมคะในความมันแบบโตขึ้นเลยเรื่องที่
รู้สึกว่าเรื่องนี้จะยากมากครับแต่ว่าก็จะทำให้ได้จะทำให้เต็มที่ใช่ให้ทุกคนได้แบบว่าได้รับอะไรไปสักอย่างจากการดูซีรีส์นี้
ค่ะ ฟังแน่นอน
ปังแน่นอนครับ
จริงๆในเรื่องเราต้องเล่นเป็นเนน ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนนครับเป็นเนนก็คือแบบว่ากำลังจะไปเป็นนักบวชครับ
อ่า อ่า
เป็น brother อะไรเงี้ยก็เป็นกำลังฝึกฝนแบบอ่าเขาเรียกอะไรคำสอนของศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยเพื่อที่ไปอ่าไปเป็น father
จริงๆเราได้เห็นเรื่องตัวบทหรือยังแบบว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ก็เห็นแล้วบ้างครับก็
เป็นยังไงบ้างพอได้อ่าน
ก็เข้มข้นมากครับผมก็เป็นเป็น เป็นซีรีส์ที่ ให้ข้อคิดอะไรเยอะมากเลยครับ
เออ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยอืมผมว่า
อืม
อะไรครับ
เงา มันมีเงาที่หน้า
อ๋อได้ครับยังไม่หล่อใช่ไหมครับ
เออแต่มันไม่รอ
คือพยายามบังความหล่อของตัวเองให้มัน แต่ว่ามันไม่ได้ใช่ไหม
เออ เป็นไงบ้างเพราะมันมีเรื่องของคำสอนของศาสนาคริสต์ด้วยเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมยังไงไหม
ใช่ ศึกษาเพิ่มเติมเหรอครับก็พยายามถามพี่ออฟครับเพราะว่าพี่ออฟเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเออมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็เต็มที่เรื่องนี้
ใช่ครับเต็มที่มากครับ
เริ่มถ่ายทำตอนไหน
เริ่มถ่ายทำตอนนี้ <laughs> ตอนนี้จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
ยังไม่ชอบ
ก็คือยังไม่ยังไม่ทราบครับใช่ก็เพราะว่ามีตารางงาน
เออ
ด้วยครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับ Scarlet Heart Thailand ครับใช่
แสดงว่างานตอนนี้แน่นมาก
ครับก็จ้างมาได้อยู่ครับไม่แน่นมากครับ
<laughs> อ๋อยังได้อยู่เนาะ
ติดต่อมาได้ยังได้อยู่ครับ
เออเป็นเป็นไงบ้างพอแบบคิวงานเรามันถี่ๆขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สนุกมากครับ
ปรับตัวได้ยัง
คือรู้สึกสนุกครับอยากทำงานทุกคือที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถทำงานทุกวันได้คือมันเป็นความสุขแล้วว่ามันเป็นแบบว่าสิ่งที่
อืม
เออผมอยากทำทุกวันอ่ะแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
ไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อเลยครับก็เราก็จะได้เจอคนใหม่ๆทุกวันอะไรเงี้ยอย่างพี่นักข่าวเราก็จะได้เจอเฮ้ยบางคนก็ยังไม่เคยมาบางคนก็นานๆเจอทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น
มันมีอาการเหนื่อยล้าบ้างไหม
อะไรครับ
เหนื่อยล้าบ้างไหมว่าทำงาน
เพราะว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
ตื่นเช้า
เหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยกายแต่ว่ารู้สึกว่าใจไม่เหนื่อยครับใช่พร้อมทำตลอดเลย ใช่
อ่ะพูดถึงปีนี้ของเราก่อนหลายคนบอกว่าเป็นปีทองของโฟร์ทเออแบบแจ้ง
ครับผม
เออ
เกิดคนรู้
โอ้ยก็ดีใจครับ
สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยครับที่เป็น ก็เป็นปีทองของชีวิตผมอีกปีหนึ่งครับผมก็อยากจะเป็นปีทองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกินฝันไหม
เออ อยากฝันเกินฝันครับเกินฝันใช่ก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยากเป็นปีทองให้ได้แบบว่าทุกๆปีเลยปีทุกปี
ปีทองพอๆกับร่างทองไหมคะ
ร่างทองครับ
เฮ้ย
หุย ตายแล้ว
ใช่ผม
ล่าสุดปล่อยภาพปล่อยคลิป
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามฟิตหุ่นไงเพราะว่าเดี๋ยวสู้องค์ชายที่เหลือไม่ได้
เออ
เออเราน้อยหน้าไม่ได้เราเป็นน้องเล็กแต่ว่าเราก็ไม่สามารถน้อยหน้าได้
แต่แม่แม่ห่วงอ่ะ
อะไรครับ
เห็นแม่แม่บอกว่าลูกโตเออแม่ห่วง
แม่ห่วง
ใช่แบบ
ก็เปิดโอกาสให้ลูกมีกล้ามนะครับ <laughs> ก็อยากเล่นฟิตเนสเลยครับ
ได้ได้เห็นคอมเมนต์แบบเขามาแซวๆ
แต่เป็น ใช่แต่ว่าเออก็เป็นลูกของแม่อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแม่แม่
อืมแสดง แสดงว่าตอนนี้เราฟิตหุ่นเพื่อสู้กับเหล่าองค์ชายคนอื่นๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วของพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างเราได้เห็นแล้ว
โหคือแบบโหอย่างเงี้ยคือของภูมินก็โหอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเออเราอยู่อยู่นิ่งไม่ได้
เออ เออก็
ฮะ
ใครฟิตสุด
ฟิตสุดเหรอครับ ฟิตสุดเนาะ พี่ณนนท์นะ
เออ
หรอ
หรอ
เอ้ยดูดูดูมีคำถาม เขาซุ่มพี่ณนนท์เขาซุ่ม
เออ
ใช่คือผมไปฟิตเนสอ่าไปไปเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเขา train พี่ณนนท์ด้วยเขาบอกว่าณนนท์น่ะซุ่มใช่เดี๋ยวรอเปิดทีเดียวเนี่ยโห
เออ
ก็จะโหเลย
จริงๆเขาได้มี limit ไหมว่าเขาต้องการให้มันชัดขนาดไหน
อ่าผมไม่รู้เลยครับ
อันนี้คือเราฟิตกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเป็นไปเรื่อยๆครับผมรอซีรีส์
อืม
on ซีรีส์ถ่าย
แล้วของโฟร์ถ้าเปิดมาล่ะคะโอ้ย
โอ้โหโอ้โหไปลดน้ำหนักด่วน <laughs> พุงยังมีพุงอยู่เลย
อ่ะแต่เร็ว
อะไรครับ
หุ่นประมาณไหน
คือคือผมอะไปดูฟ้าจรดทรายมาแล้วรู้สึกว่า หุ่นในฝันของผมอะคือพี่ณเดชน์เท่านั้น
โอ้
เออแต่ว่าจะทำได้แบบนั้นนะคือต้องมีวินัย
คือเราวาง วางเลทพี่ณเดชน์เลย
ต้องมีวินัยมากๆเลยคือพี่ณเดชน์เขาเก่งมากๆเลยเออ
แค่แบบว่าเรื่องทานน้ำเนื้ออะไรอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็หุ่นในฝันของผมนะแต่ไม่รู้จะไปถึงฝันหรือเปล่า
เอาเราไม่ได้ตั้งว่าแบบต้องได้ตอนไหนอะไรยังไงไม่ได้ตั้งเลย
ก็ทำก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอดีกว่า
ค่ะ
ไม่ไปรีบร้อน
แล้วเราคุณแม่คุณแม่จริงๆคุณแม่ไมมาโยมาเตอร์นะคะว่าไงบ้าง
แม่จริงๆเลยไงบ้าง
อ๋อ อ๋อแม่เขาคลินิกใช่ไหมใช่แม่เขาก็เออก็ก็อยากให้ทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาเริ่มปล่อยแล้วครับ
ตอนนี้ใช่ไหมแม่
ใช่เริ่มปล่อยแล้วเพราะว่าตัวเองต้องไปไลฟ์ TikTok
เออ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 
เออ
อ๋อแม่เป็นอ๋อแม่เป็นอะไร TikTok
คือแม่ไม่ได้
ใช่ ใช่ไปไลฟ์ TikTok
แสดงว่าแม่ไม่ได้มาห่วงแต่แม่ไลฟ์ TikTok อยู่ช่วงนี้
ใช่ครับวันนี้ที่จริงมาดูด้วยแล้วนะ
เออเออ
แล้วก็มากระซิบบอก เนี่ยฉันไม่ได้มาดูเธอหรอกนะฉันมาดูน้องเนย
เออ
นี่แล้วดูเสร็จกลับบ้านไปเลย
เออ
เนี่ยลูกยังอยู่ตรงนี้เลยเขากลับบ้านไปแล้ว
ไม่รอลูก
ไม่รอลูกด้วยก็คือดูน้องเนยเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย
เออ
สงสัยเป็นมัมมี่น้องเนย
ปีใหม่หนูเที่ยวไหนคะ
ปีใหม่ครับก็ <laughs> เดี๋ยวฉลองปีใหม่ที่กรุงเทพไปแหละเพราะว่าก็จะมี
มีงาน
งานได้ไปเขาดาวอะไรเงี้ยก็ชวนเชิญชวนแฟนๆนะครับเผื่ออยากมาเจอผมก็มาได้นะ ที่ไหนสักที่หนึ่งครับผมเออใช่หรือว่าที่นี่ก็ ก็ยังว่างนะครับผมคิวยังว่างก็สามารถติดต่อได้นะครับผม
เออ ก็แสดงว่าเราสละเวลาส่วนตัวให้งานโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นวันหยุด
อ่าไม่คือผมไม่ใช่ว่าสละเลยอะคือผมไม่ได้คือฉลองกับแฟนๆอะได้ฉลองกับคนที่เรารักอะไรก็ดีใจแล้วใช่ครับ
เออ เออ
อ่ะโอ้ยพรวันเกิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เจอ
อวยพรวันเกิดครับ
เฮ้ย
ปีใหม่
อ๋อ
ไม่ว่าปีปีใหม่ล่วงหน้าปีใหม่ล่วงหน้า
ไปแล้ว ครับอวยพรนะครับปีใหม่ล่วงหน้านะครับผม อ๋อ โอเคที่เดิม
เดี๋ยว
โอเค ครับผมก็ ก็อวยพรนะครับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนอ่ามีความสุขมากๆนะครับขอขอให้อ่าเขาเรียกอะไรเดินทางปลอดภัยสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังรถลา บ้านช่องด้วยนะครับผมก็ขอให้
รถลาบ้านช่อง
คิด <laughs>
ระวังรถลา
รถลาบ้านช่องครับผม ครับผมก็สามารถอ่าอ่ามาร่วมเฉลิมฉลองครับกับผมได้นะครับที่ถ้าผมมีงานไหนก็มาเจอกันนะครับผมหรือว่าคิดคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วผมเหนื่อย ครับผมแล้วเจอกันปีใหม่นะครับผมขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจอก่อนนะคะ
นะครับ